สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ และวันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิญญาณผีหัวขาดที่วัดปิตุลาธิราชรังฤทธิ์จังหวัดฉะเชิงเทราสุดสัปดาห์นี้แอดมินขอข้ามฟากไปเล่าถึงเรื่องสยองขวัญในโซนจังหวัดฉะเชิงเทรากันบ้าง โดยเรื่องแรกที่จะเล่ากันในวันนี้ก็ต้องที่นี่เลย วัดปิตุลาธิราชรังสิต หรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากสั้นๆว่าวัดเมืองนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าจากการค้นหาข้อมูล วัดแห่งนี้เคยถูกจัดอันดับให้เป็นวัดที่มีเรื่องเล่าน่ากลัวระดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียว ส่วนเรื่องราวและประวัติจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ความผูกพันกันระหว่างคนกับวัดในสังคมไทยนั้นมีมาตั้งแต่อดีตกาล โดยนอกจากวัดจะใช้เป็นศูนย์รวมจิตใจแล้ว ยังใช้วัดเป็นที่กอบกิจหรือเกี่ยวกับศาสนาแล้วนอกจากนี้จากประวัติศาสตร์ยังค้นพบว่า บางทียังใช้วัดเป็นที่ประหารนักโทษอีกด้วย ซึ่งในอดีตวัดเมืองแห่งนี้ยังเคยถูกใช้พื้นที่ในการตัดสินประหารชีวิตอั้งยี่ กลุ่มกบฏคนจีนเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่สามด้วย หลายคนอาจไม่รู้เพราะคงเกิดไม่ทัน ว่าการลงโทษประหารชีวิตสมัยก่อนนั้นเป็นเช่นไร โทษประหารชีวิตในยุคก่อนจะไม่ได้ทำกันอย่างเงียบๆ ยิ่งโดยเฉพาะคดีไหนที่มีผลต่อความมั่นคงของชาติ จะต้องมีการป่าวประกาศไปทั่วเมืองให้ประชาชนได้รับรู้ และถ้าใครอยากมาดูถึงลานประหารก็มาได้ ด้านหนึ่งคงเป็นการที่ผู้ปกครองใช้กำราบผู้แข็งขืน เพื่อจะได้ไม่ให้มีใครกล้าทำตามแบบก็ได้มั้ง การประหารในครั้งนั้นเป็นข่าวดังไปทั่วหัวเมืองต่างๆ เป็นการประหารด้วยวิธีตัดหัวพวกโจรอั้งยี่ที่ก่อความวุ่นวาย ชาวบ้านที่มาดูการประหารครั้งนั้น บางก็รู้สึกสาสมใจ แต่บ้างก็รู้สึกสงสารและเกิดทุกขเวทนา ศพอั้งยี่แต่ละศพกลายเป็นผีหัวขาด และถูกนำไปฝังแบบชนิดไร้ญาติ เพราะไม่มีชาวบ้านคนไหนหรือใครๆกล้านำศพไปทำพิธีให้ถูกต้องตามประเพณี เพราะตอนนั้นเกรงว่าอาจจะถูกประหารตามไปด้วย ข้อหาสมรู้ร่วมคิด จึงจำต้องปล่อยให้พ่อแม่ลูกและพี่น้องของตัวเองถูกตัดหัวไปต่อหน้าต่อตาในแบบที่ช่วยอะไรไม่ได้ และว่ากันว่า ความตายของพวกอั้งยี่ในเวลานั้นต่างทุกข์ทรมานแสนสาหัส จิตสุดท้ายก่อนสิ้นลมจึงเต็มไปด้วยความกลัว มีอารมณ์โกรธแค้นชิงชัง และยามที่วิญญาณออกจากร่าง จิตจึงยึดอารมณ์ดังกล่าวเป็นที่ตั้ง นำพาไปสู่ภพภูมิที่ไม่สงบ หรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณที่ตายโหงและยังไม่ถึงเวลาตาย แต่ด้วยกรรมมาตัดรอนซะก่อน วิญญาณทั้งหลายจึงยังสิงสถิตอยู่ในวัดเมืองเต็มไปหมด นับจากนั้นวัดเมืองจึงขึ้นชื่อว่าเป็นวัดผีดุมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อยากให้ผู้อ่านลองนึกภาพถ้านับย้อนหลังไปเป็นร้อยปี วัดเมืองรวมถึงชุมชนรอบๆวัดไม่ได้เจริญในแบบทุกวันนี้ ชาวบ้านสมัยก่อนที่ร่องเรือมาหรือจำเป็นต้องเดินทางผ่านวัด ต่างเคยพบเห็นดวงวิญญาณของพวกอั้งยี่อยู่บ่อยครั้งด้วยกัน บางคนเล่าว่าพอผ่านวัดตอนดึกๆ เห็นคนยืนอยู่ข้างกำแพงวัด อยู่ในสภาพเลือดท่วมไปทั้งตัว ไม่เท่านั้นที่มือข้างหนึ่งยังหิ้วหัวตัวเองด้วย หรือบางคนเล่าว่าพบเห็นเหล่าดวงวิญญาณที่มาในสภาพเหมือนนักโทษ คือแขนขาด ขาขาด ไส้ไหล เดินโซซัดโซเซ ร่างกายผายผอมจนเหลือแต่กระดูก สภาพอดอยากหิวโหย เพราะไม่มีใครทำบุญไปให้ก็เคยมี แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อกาลเวลาผ่านไป ปัจจุบันสภาพชุมชนรอบๆบริเวณวัด ก็ได้เปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปมาก ความน่ากลัวหรือเรื่องราวผีๆที่เคยได้ยินมาก็เริ่มลดน้อยลงไป แต่ก็ยังคงมีการพูดถึงอยู่บ้าง ทั้งในบริเวณวัด ลานจอดรถ รวมไปถึงฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นสวนสาธารณะ ที่มีพื้นที่ฝั่งหนึ่งติดกับแม่น้ำบางปะกง ที่บางค่ำบางคืน ยังมีคนเคยเล่าว่า พบเจอเรื่องราวหลอนๆอยู่เหมือนกัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับวัดปิตุลาธิราชรังสิตหรือวัดเมือง วัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีเรื่องเล่าชวนสยองขวัญมากมาย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม วัดแห่งนี้ก็จัดเป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าหากใครมีโอกาสก็อยากให้แวะไปเที่ยวไปทำบุญไหว้พระกันบ้างนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองค่ะ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวหลอนๆที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับฟังคลิปใหม่ๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีมีความสุขกันทุกท่านค่ะ